สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้ก็อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาอีกคือเก่า <laughs> มาเอาควาย พี่น้อง อยู่กลางน้ำตอนนี้บอกเลยว่าบ่ได้เด้อ บ่ไหวอีหลี พ่อเราอันนี้แหม เรามาตอกหลักที่กลางน้ำ ตอกหลักควาย เพื่อที่จะเฆี่ยนควาย ให้ควายนอนน้ำ น้ำกินหญ้า นำ เฮาก็สิมาแก้ นี่ เฮาก็สิมาแก้หลัก แก้เสือกออกจากหลักเพื่อเอาควายไปเลี้ยงนำเฮือน แก้ได้แล้ว พอซื่อๆซะ เป็นการที่แบบว่า กับความกลัวของอีฉันแฮงนะคะ เพราะว่าหนึ่ง เป็นคนน้ำเหลืองบ่ดี การที่มาย่างลุยน้ำแบบนี้มันคันนะคะ สอง เป็นคนย้านอีกะปู เป็นลูกชาวไร่ชาวนา แต่ว่าย้านอีกะปูสู มันเป็นตาย้านได้สู แต่ว่าปูนำร้านอาหารน่ะ มันตายแล้วก็เลยบ่ย้าน กล้าจับกล้ากินพร้อมนะคะ แซ่บดี แต่ว่าปูนำไฮ่นาแบบโตเป็นๆ ตายโง่มๆ แบบมีก้ามสองอันน่ะ ก้ามแบบเนี้ย มันเป็นตาย้าน โอ้ย แต่ว่ากะบ่เกินความสามารถ ไปแล้วควายไปแล้ว ไปเลี้ยงควายนำบ้านก่อนค่ะ ภารกิจมื้อนี้ก็คือเลี้ยงควาย คันบ่ปล่อยมันก็บ่ได้เอาไปเลี้ยง มันเอาไปล่ามกลางทุ่งนาค่ะ มีแต่น้ำเต็มอยู่ วุ่นวาย แล้วก็เอามาเลี้ยงกินแถวบ้านนะคะ หญ้าหลายๆ พี่น้อง หญ้าเยอะมากนะคะ ควายเฮามีสี่โตเด้อ อะไรเอ่ย ก้อนกลมๆ น่ะ มันขี้ดื้อจังเลย แตกวุ่นๆ อยู่พี่น้อง หาบ้านให้น้องนะคะ น้องเป็นหมาจร น้องไม่มีเจ้าของนะคะ ผู้ใดอยากได้กะ สนใจกะติดต่อมาเด้อ นี่หนูกะสิเลี้ยงควายตรงนี้นะคะ กะเป็นสวนที่แบบว่าหญ้าหลายแฮงนะคะ ยามแลงประมาณบ่าย 3 บ่าย 4 หนูก็เอาควายมาปล่อยนะคะ แล้วกะนี่บ้านของหนูอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ใกล้ๆ กัน เมื่อกี้กะไปปล่อยควายมาแต่ทางพุ้นนะคะ กะบ่ได้ไกลจากบ้านแฮงนะคะ ว่าไงสมุนน้อย มานี่มาเล่นด้วยหน่อย ดื้อไหม ดื้อใช่ไหม ไปไหน เจ้าคนหล่อของแม่ไปไหน มานี่เร็ว นี่ลูกแกใช่ไหม อ่ะ คือเห่าเป็นแท้ เฮ้ย อ่ะ เก่งแต่น้อยเลย โหดแต่น้อยๆ ใหญ่มาสิส่ำใดนี่ หึ โอ้ย <laughs> เราเคยเห็นคนสวยมาเลยค่ะ มานี่เร็ว มานี่เร็ว มานี่ มานี่ เออ มาให้จับหน่อย มาให้จับหน่อยเร็วๆ เร็วๆ อ้าว โหด โหดแฮง มานี่เร็ว มานี่ มานี่เร็วๆ เฮ้ย น่ารัก ก็อาจจะย้อนแสงแน่นะคะ ก็ปล่อยควายไปแล้วนะคะ พี่น้อง ส่ำนี้ล่ะค่ะ ภารกิจของหนูในมื้อนี้ก็ไปกันเด้อ บ๊ายบาย